เกม ไอ้ไม่รู้อะแต่เราจะมาต่อสู้กับตัวไหนดี แล้วผมคิดว่าตัวที่ผมน่าจะแบบว่า ต้องฆ่าเป็นตัวแรกคือตัวนี้ มังเกอร์โอ้ เยอะเหมือนกันเอาตัวนี้ก็กัน ได้เวลาต่อสู้ ว้า โอ้ สาม ตาย อุ้ย ตายขึ้นดี อือ โอ้ย อุ้ย
เออเขาต้องซื้อ ใช่
อุ้ย เฮ้ย
มันเป็นชีสแต่ไส้กรอกไม่เปื่อน
เลื่อน
เปื่อนเปื่อน เฮ้ยพอแล้ว แล้วก็ เอาไกลมา
ก็คือดอก ที่มีอะไรฮอทดอกนะ ใช่ไหม ใช่ ว่าเหตุผล ขอ stop แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลมังเกอร์เฮ้ยน้องๆน่ารักอะฆ่าแม่งเลยไม่เห็นด้วย อืม ตายฉันดี อืม นี่ไม่มีลูกแล้วนี่นี่ยังเก่าอีกเหรอ อุ้ยเอ้ย ไอ้นี่ ตายฉันดี อืม โอ้ย บอมอ๋อมึงตาย เออเออแล้วข้างในฮอทดอกมีชีสไหมอ่ะ ไม่มีขอได้ไหม เอา เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ก็กันโอ้ โอ้ last one เหรอครับฟู last one แล้วทำไมเหรอครับฟู อืม มันไม่ทำไม
ขนมชีสด้วย ไม่ได้กินชีสหรอ
โอ้ยโอ้ย คุณเป็นบอกนวลว่าคุณจะทำแบบนี้ทำไมคุณไม่ดีเลย ฮู้ ตายสิ้นดี ใช่แล้วนะ โอ้ ว้าวแบบนี้แหละที่ข้าต้องการ เอาแหละผลไม้มากินกันเลย นะครับ อืมมันแค่หน้าตาก็น่ากินแล้วเนี่ย บอกเลยว่าจะน่ากินแค่ไหนโอ้ยเจ๋ย เฮ้ยทำ damage น้อยดีกว่าไอ้โง่เอ้ยโอ้ย ทำ damage น้อยว่ะเออกูทำ damage เยอะ นี่ไอ้ โอ้ย ฟุย นี่ หัวละเอียดว่ะแต่ก็น่ากินนะเว้ย โอ้ย ทำ damage น้อยจังเลยวะ เทียบ damage น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ น่ารักหน้าน้องอ่ะ น่ารักว่ะ เห็นหน้าน้อยดีกว่าตอนที่น้องกัดอ่ะ โอ้โห ได้ จะตายเหรอตายเนี่ยมึงก็ตายไปควาย เต่ากระลำปลาดู กระลำปลาดู โอเค ขอแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบาย